กุฏิพระ เราจะไปกุฏิพระนะ
เนอะ
<laughs> นี่ข้างหน้า
วันนี้ขับรถวันแรก
นี่กุฏิใครไม่รู้
ดูด้วยมันมีคลองน้ำเปล่ามันมีตอเปล่าคุณชายอย่าพาฉันไปขย่มตอ
ไม่เป็นไรพาลงน้ำน่ะข้างหน้า
นะแม่น้ำเลยฉันไม่เอานะ ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ตอนนี้เรามาฝึกขับรถกับน้องเล็ก นางเบรกได้สะใจ ที่สวนของเรานะคะ
แกล้ง
ไปเลยขับไปเรื่อยๆแล้วลูกแพะเดี๋ยวน้องจะนั่งสบายๆชิวๆ
ลูกพี่อยากขับเรื่อยๆอยู่แต่พวกพี่ปวดขามากเลย
พอหรือยังล่ะ
คือ เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือว
เอาอยากลองเหยียบคันเร่งก็ลองดูดิ่
าฉันนั้นเป็นยีราฟฉันขายาวเข้าใจไหม
เธอก็เลื่อนเบาะไปข้างหลัง
คือมันเลื่อนตรงไหนเดี๋ยวสอนฉันหน่อย
ข้างหน้า
ตรงไหนวะ
เออ ก็บอกแล้วว่าก่อนขับให้ปรับเบาะไงให้ขาพอดีให้แขนพอดีกับพวงมาลัย
เนี่ย
ไม่งั้นมันจะเหยียบเบรกอะไรไม่ถนัด
แล้วมันไปข้างหน้ายังไงอะ มันไปข้างหน้ายัง